อ่ะโอเคนะครับก็สวัสดีนะครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมอ่า Elf นะครับ Explorer กันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการหา Held Item กันเป็นอุปกรณ์ถือของ Pokemon นะฮะก็เดี๋ยวหาได้จากนะครับส่วนไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่ไปดูกันก่อนนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงใช่ไหมอ่ะโอเค นี่ไงมันอยู่ตรงเนี้ยนี่ครับ Held Item ด้านซ้ายมือ ถ้าเกิด Pokemon ที่ไม่มีของถือเนี่ยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ มันจะเขียนว่า carry carry not own ก็คือไม่มีของถือใช่ไหมอ่ะก็ไปดูกันเนี่ยเข้ามาก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ถามว่าใส่แล้วได้อะไรอ่ะเฮ้ยใส่แล้วก็ได้ของได้พลังดิ ก็มีทั้งอ่าค่า stat พื้นฐานนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นแล้วกัน Dragon Gem เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่า stat พื้นฐาน พวกเลือด พวกโจมตี พวกพลังป้องกันใช่ไหมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับที่สำหรับ Pokemon มังกรนะ มันก็จะ boost damage ให้กับท่ามังกร สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Pokemon ที่ถืออยู่ในประมาณนี้ มันก็สามารถที่จะทำการอัปเกรดได้ด้วยนะครับ เข้ามาที่กระดิ่งนะฮะ อัปเกรดให้มันเก่งขึ้นนั่นเอง อันนี้คืออัพเวลนะ แล้วก็จะมีการอัพ star คืออัพดาวนั่นเองนะครับ อัพดาวก็คือใช้ดาว โอเคไหม Dragon Gem อย่างเงี้ย คือใช้อาวุธของมันเองที่มันซ้ำๆอ่ะมาอัพดาวนะครับผม โอเคป่ะ อ่ะประมาณนี้ผมพูดคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวไส้ในเรามาคุยกันใหม่นะครับ ส่วนไอ้พีระมิดแท่งตรงนี้ครับ Magic Cube เนี่ยก็หาได้จากกิจกรรมในเกมมาแหละ เอามาใช้อัพเวลนะฮะ โอเค เรามาดูวิธีการหาอุปกรณ์ถือกันดีกว่า ก็เริ่มกันที่อะไรดี วิธีแรกเลยนะครับ มันอยู่ที่ตู้กาชาครับ นี่ครับ ตู้กาชา นี่ครับ กาชาเฮล อ่ะเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง มันจะใช้ตั๋วแดงนะครับ ในการสุ่มนะฮะผมก็อ่าเจ็ดสิบเก้าครั้ง ก็คือร้อยครั้งอะแหละ การันตี ยู อาร์ ยู อาร์ นะหมายถึงอุปกรณ์ที่เป็นพื้นแดงอ่ะ เออ แล้วก็จะมีพื้นเหลืองพื้นอะไรเงี้ย อ่าดูตรง preview ได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นพื้นแดงเนี่ยก็จะเป็นระดับ ยู อาร์ นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ยกตัวอย่างเช่นละกัน นี่ครับ King Lock อ่า King Lock นะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟังครับว่า King Lock มันไว้กับตัวอะไร ถือแล้วได้อะไรประมาณนี้ไหมเนี่ย Focus Band นะครับ นี่คือท่าตัดพื้นฐานนะครับผม ก็มีหลายอันเหมือนกัน เอส เอส อาร์ ก็มีหลายอันเหมือนกัน โอเคไหมเนี่ย เอส อาร์ เอส อาร์ โอเคนะ ก็เริ่มแต่ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ แล้วก็ ยู อาร์ โอเคเนาะประมาณนี้ นี่คืออุปกรณ์ถือเป็นร้อยชิ้นนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็สามารถให้แต่โดยพื้นฐานแต่ทุกๆตัวได้ บางอันก็จะเป็นเฉพาะทางของ Pokemon ตัวนั้นๆเนาะ อ่าวิธีแรกนะครับก็หาได้จากการสุ่มกาชานั่นแหละนะครับผม อ่าก็ลองมาสุ่มกันดูได้นะครับ ตรงนี้ วิธีที่สองนะครับ ก็มาจากการทำ main quest นะฮะ นี่ครับ การทำ main quest นะฮะ ก็จะได้รับในส่วนของ Held Item เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่บางอันนะครับ เราต้องกดดูนะครับ บาง quest ก็จะมี บาง quest ก็จะไม่มีนะครับ ต้องไล่ดูนะ เนี่ยพวก quest ต่างๆ โอเคไหม ต่อมาก็จะเป็นวิธีที่สามครับ มันอยู่ใน side quest นะฮะ side quest เนี่ยนอกจากที่เราจะได้รับพวกอ่า prism ที่ไว้อัพ อี เอ็กซ์ พี ของ Pokemon พวก ที เอ็ม นะครับ ที่เอาไว้ใช้ใส่ skill พวกไข่ต่างๆนะครับ นี่ครับก็จะมีพวกอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยเป็น Bright Power อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ เป็นอุปกรณ์ถือของ Pokemon เนาะก็จะมีให้ด้วยนะครับ เราก็ดูเอา เนี่ยโอเคไหม เราก็ไล่ดูเอานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์อย่างนี้อยู่นี่ครับ มีจนถึงเนี่ยไอ อันเนี้ย Rack Incense นะครับเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับ เราต้องเข้ามาดูเป็น quest ไป เราก็เลือกเอานะครับ เราจะทำ quest ไหนล่ะ เอาง่ายๆเราเราอยากได้ของชิ้นไหนนะครับ เราก็มาทำ quest ซะนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นชิ้นส่วนนะครับ โอเคเนาะมาลองดูได้นะครับ side quest มันมีให้ทำเยอะมากนะฮะเนี่ย Focus Band นะครับ เป็น shard นะ โอเคไหมอันนี้ระดับ Legendary เลยนะ เออ ยู อาร์ นะ อ่าโอเค นี่ครับ มีนะ Miracle Seed มีหมดเลยนะ ดูดิ เยอะมากนะครับ ผมบอกก่อนเลย ถ้าไล่ดูนี่คือ ตาแตกอะครับ เยอะจริงๆนะ มีทั้งเป็นเศษ มีทั้งเป็นชิ้นนะครับ ก็ไล่ดูเอานะฮะ คือผมจะพยายามทำ คลิปลักษณะแบบนี้ออกมาเยอะๆแล้วกันนะครับ มีน้องๆขอกันมาเยอะมากเลย ผมก็จะไล่ๆทำให้บางทีผมก็ไม่ค่อยมีเวลา อ่ะโอเคก็ดูเอา อ่ะไล่ดูเอานะครับ มันเยอะจริงๆเนี่ยรวมถึงพวกอุปกรณ์อัปเกรดด้วย Electric Gem อ่ะก็เป็นอุปกรณ์เช่นกัน อ่ะผ่านไปแล้วกี่วิธีสามเนาะ ต่อมานะครับ ไปดูวิธีที่สี่ครับ มันอยู่ในร้านค้า Held Item นะฮะ นี่ครับ มันอยู่ในร้านค้า Held Item นี่ นี่เลย มันก็จะมานะครับ เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ นี่ เป็นรูปแบบ shard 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 Miracle Seed นะครับ นี่ใช้ item ที่เป็นชิ้นส่วนตัวพวกนี้นะครับ ก็หาได้จากกิจกรรมในเกมทำ quest นี่แหละมันก็จะมีชิ้นส่วนตรงนี้มาเอาพวกเศษชิ้นส่วนมาแลกนะครับ ดูดิ มีทั้ง gem นะครับ Electric Gem นะครับ มี gem ทุกอย่างนะครับ มีอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล่องตรงนี้นะครับ ตรงตรงนี้ก็จะไปเปิดลุ้นเอา ก็จะมีทั้งกล่อง ยู อาร์ กล่อง เอส เอส อาร์ กล่อง เอส อาร์ นะครับ limit สามกล่องอะไรเงี้ย ก็ซื้อในราคา สองร้อยสิบ เจ็ดร้อย แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ก็ซื้อเอานะครับ ไปลุ้นเอานะครับว่าในนี้จะเจออะไรบ้าง โอเคไหมอ่า นี่คือวิธีที่สี่นะครับ ต่อมานะครับวิธีที่ห้าเนี่ยหาได้จาก Adventure Pass นะครับ นี่ครับมันอยู่ใน Exchange นะครับผม อ่าอยู่ในตรงนี้ก่อน Reward ก่อนนะครับ คุณจะได้เป็นกล่องพวกนี้มาอีกแล้วนะครับ กล่องพวกนี้ก็จะเป็นเนี่ย กล่องเปิดมาก็จะได้รับเนี่ยแหละ พวกเศษเศษชิ้นส่วนอุปกรณ์ถือของเรา โอเคไหมในคลิปนี้ผมจะพูดถึงทั้งเศษทั้งตัวชิ้นเลยนะครับ โอเค พอเราได้พวกอ่าค่า อี เอ็กซ์ พี ต่างๆ ดันเลเวลเลเวลได้ ได้แต้มได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มา exchange ตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ คุณก็แลกได้ครับ เอส เอส อาร์ เห็นปะ เนี่ยอันแรกที่ผมจิ้มอยู่นะครับ เห็นปะ เออ เป็นกล่องอุปกรณ์นะครับ เป็นชิ้นส่วนนะ อ่าผ่านไปแล้ว ห้า วิธีนะครับ วิธีที่หกเนี่ยนะครับ ย้อนกลับไปเลยนะครับ ตั้งแต่ทำ ไอ ดี นะครับ ตั้งแต่สมัครครั้งแรก มันจะมีกิจ สิบสี่ วันนะฮะ มันจะแจกกล่อง เอส เอส อาร์ เราหนึ่งกล่องนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมจำวันไม่ได้ น่าจะวันที่ ห้า ที่หกอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ มันก็จะได้รับตรงนี้ไปนะ โอเคเนาะ ผ่านไปแล้ว หก วิธีนะครับ วิธีที่เจ็ดนะครับ มันจะอยู่ตามพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ พวกกิจกรรม นี่ครับ Lucky Pocket Lucky Pool นี่ครับ มันก็จะมีพวกกล่องนะครับ นี่ครับ Held Item เอส เอส อาร์ เห็นปะ กล่อง Held Item เอส เอส อาร์ เห็นปะ จะเหมือนกิจกรรมเมื่อกี้แหละ แต่ว่ามันอยู่ในกิจกรรมหน้าต่าง Lucky Pool นะฮะ ก็ใช้เพชรอย่างเงี้ย จิ้มเข้าไปปึ้ง ตึ้ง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 ไล่ไป อ่า ได้ทองมา โอเค ได้คุ้มอยู่ไหม กด ห้าสิบ ได้ หกสิบหก ก็ได้กำไรมา โอเค อ่า ผ่านไปแล้ว เจ็ด วิธีนะครับ วิธีที่แปดนะครับผม มันจะอยู่ใน อ่า ภารกิจ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ครับ มันจะอยู่ตรง อ่า Union นะครับ Union Assembly นะครับ Union Assembly นะฮะ ตรงนี้ นี่ครับ มันก็ได้กล่องชิ้นส่วนมา ก็จะมีทั้ง เอส อาร์ เอส เอส อาร์ แล้วก็ ยู อาร์ เพียงแค่เราลงภารกิจลงกิจกรรม ก็จะได้แล้วนะครับ อ่ะ ผ่านไปแล้วกี่วิธี แปด วิธี ใช่ไหมครับ วิธีที่เก้าเนี่ยนะครับ ก็ ผมมองว่าเป็นวิธีสุดท้ายแล้วกัน มันจะอยู่นะครับ ตรง นี่ครับ arena แถวๆเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน ผมต้องบินไปก่อน อ่ะ มันจะอยู่ตรง เอ็น พี ซี นะครับ เดี๋ยวพาไปดู น่าจะไม่ผิด น่าจะอยู่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ อ่ะ นี่ครับ จะเป็นเนี้ย จะเป็นกล่องตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ใน อ่า ตรง stadium อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นภารกิจ stadium นะ นี่ครับ ก็มาเล่นภารกิจตรงนี้ ก็จะมีพวกชิ้นส่วนของเศษอุปกรณ์ เห็นปะ อ่า หลักๆก็ เก้า วิธีเนาะ ที่ผมสามารถหามาได้ ถ้าใครมีนอกเหนือจากนี้ก็แนะนำกันมาได้นะครับ บางคนเนี่ยเล่นไปไกลแล้วแหละ ระบบต่างๆมันเปิดอีก มันก็จะมีวิธีหาได้อีกเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ